เส้นทางแห่งธรรมะ อันเป็นหนทางเข้าสู่สายธารแห่งความสงบนั้น มิได้โปรยไว้ด้วยดอกกุหลาบเสมอไป หากผู้ที่ต้องการจะหาความสงบสุขทางธรรมะ ที่ยังคงยึดติดอยู่กับกิเลสตัณหาและความโลภ และคิดว่า เส้นทางนี้จะเป็นเส้นทางแห่งการแสวงหาทรัพย์สมบัติเพื่อสะสมไว้ในยามลาสิกขาบท เป็นเรื่องที่ไม่ควรพึงประพฤติปฏิบัติ ความสงบสุขทางจิตถือเป็นนิมิตหนึ่งแห่งการเข้าสู่เส้นทางธรรมะของพระภิกษุสงฆ์ ซึ่งจะต้องละทางโลกให้สิ้น หนึ่งในบรรดาพระคณาจารย์ผู้เรืองวิชาศึกษาตามพุทธศาสนาจนเป็นที่เคารพศรัทธาของบรรดาญาติโยมลูกศิษย์ลูกหาทั่วประเทศรูปหนึ่งของจังหวัดราชบุรี ที่เอ่ยชื่อถึงแล้วชาวจังหวัดราชบุรีคงจะไม่มีใครปฏิเสธถึงความน่าศรัทธาของท่าน พระคณาจารย์ท่านนี้ก็คือหลวงพ่อแปลกแห่งวัดลำน้ำตำบลดอนใหญ่อำเภอบางแพจังหวัดราชบุรี หลวงพ่อแปลกท่านนี้แม้ว่าปัจจุบันนี้ท่านจะมีอายุอานามหลายพรรษาเข้าสู่วัยชราแล้วก็ตาม แต่คุณงามความดีที่ท่านได้สร้างสมมาช้านาน ประกอบกับปฏิปทาของท่านที่เสมอต้นเสมอปลายไม่เคยแปรเปลี่ยน เป็นเสมือนเขื่อนที่สะสมเอาแรงทานศรัทธาของสาธุชนใกล้ไกลที่ต่างให้ความนับถือท่านมากขึ้นเรื่อยๆเป็นลำดับ จนบางท่านที่เพิ่งจะพบเจอหลวงพ่อแปลกมักจะเกิดความสงสัยไปถึงเหตุที่ทำให้สาธุชนรู้จักนับถือท่านได้ถึงขนาดนี้ วันนี้รายการเปิดบันทึกตำนาน จึงจะได้ถือโอกาสนี้ เปิดบันทึกตำนาน ความเป็นมาที่เล่าขานกันมา และประวัติที่มาของท่าน อันเป็นต้นกำเนิดแห่งความศรัทธาของท่าน ที่หลวงพ่อแปลกท่านจะร่วมเล่าให้เราท่านได้รับรู้กันทั่วประเทศ หลวงพ่อแปลกนั้น แต่แรกเริ่มเดิมทีท่านก็เป็นชาวจังหวัดราชบุรีมาตั้งแต่กำเนิด ท่านเกิดที่บ้านหมู่ที่ 8 ตำบลดอนใหญ่ โดยโยมบิดาท่านชื่อเตี้ย โยมมารดาท่านชื่ออี นามสกุลเดิมของท่านก็คือแน่จิต ครอบครัวของท่านประกอบไปด้วยพี่น้อง6 คน เป็นผู้ชาย 3 คนผู้หญิง 3คน
มันมีพนังกั้นน้ำที่นี่อีกอันหนึ่ง
โดยตัวท่านเองนั้นเล่าให้ฟังว่า
ทีนี้มีคนประศรัทธามาลง
เมื่อครั้งที่ท่านยังคงเยาว์วัยอยู่นั้น
ให้รถทหารมาทำสองครั้งแล้ว
ท่านก็มีโอกาสที่ได้มาใกล้ชิดกับ
คืออย่างที่อาตมาว่าให้ลงเสา
ที่วัดลำน้ำแห่งนี้อยู่ก่อนแล้ว
ปักเป็นหน้าเขื่อนอย่างนี้แล้วจะเอาแผ่นนอคอนกรีตไปปักอะไรนะดินลงไว้
เนื่องจากท่านเองเป็นเด็กที่อยู่ใกล้กับบริเวณวัด ดังนั้นการศึกษาเบื้องต้นของท่านนั้น
ทีนี้เขาก็รู้ว่าทำอย่างนี้แต่ว่าหมดมากเขาบอกงั้นนะ
จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องพึ่งพาอาศัยวัดลำน้ำแห่งนี้
ถ้าคนเขาให้หมดมากก็ไม่เป็นไรนะ
มาเป็นสถานที่ศึกษาเบื้องต้น
เราทำให้มันได้กันแล้วกันให้มันได้ของเขาหมดแล้วไม่ได้ของไอ้หมดแล้วไม่ได้ของมันไม่เห็นอะไรเลย
ตั้งแต่ครั้งแรก หลังจากที่ท่านได้ศึกษาจากวัดลำน้ำแห่งนี้ไปแล้ว ท่านก็ได้ย้ายไปอยู่ที่วัดคงคาอำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรี ด้วยความตั้งใจในขณะนั้นว่าท่านจะเข้าสู่เส้นทางแห่งธรรมะอย่างจริงจัง
เป็นสองโครงการแต่ก่อนนี้นะจะมีไอ้หอสมุดชวรีไปอยู่ที่โรงเรียนนั่นไม่เอา
โดยในขณะนั้น เหตุที่ต้องไปอยู่ที่วัดคงคา
ที่ตรงนี้เขา
เพราะว่า
ซื้อมาไว้แล้วมัน
ที่วัดลำน้ำแห่งนี้ในสมัยนั้น
2 ไร่
ยังเป็นแค่สำนักสงฆ์
ทีนี้เราจะทำอะไรไม่ได้เพราะที่นี้ดินเขาเข้ามาถมดินแล้วไม่ปลูก
ยังไม่สามารถประกอบพิธีอุปสมบทได้
ต้นไม้ไม่ได้หญ้ามันขึ้น
และเมื่อท่านตั้งใจว่าจะอุปสมบทครั้งนี้อย่างจริงจัง
มันเสียประโยชน์ แล้วถมไปนี่มันหมดไปเป็นแสนเนี่ยไปทำอะไรไม่ได้เลยได้หญ้าวันนี้มันจะใช้ประโยชน์อะไร
ท่านจึงได้โยกย้ายไป ซึ่งหลวงพ่อแปลกท่านจำได้ว่า ปีนั้นเป็นปีพ.ศ. 2477 ท่านได้รับการอุปสมบทจากหลวงพ่อแช่มวัดดอนใหญ่ มาช่วยเป็นพระอุปัชฌาย์ให้ และพระอาจารย์กร มาเป็นพระกรรมวาจาจารย์ โดยเมื่อถึงช่วงเวลาที่จะบวชท่านก็ได้ไปบวชณพัทธสีมาวัดดอนใหญ่ และนี่ก็คือจุดที่มาแห่งการเดินเข้าสู่ร่มกาสาวพัสตร์ในการบำเพ็ญเพียรภาวนา เป็นจุดแรกของชีวิตในการเป็นพระภิกษุสงฆ์ และเมื่อท่านเป็นพระภิกษุสงฆ์โดยสมบูรณ์แล้ว หลวงพ่อแปลก ท่านจะมีวิถีชีวิตแปรเปลี่ยนไปอย่างไร ติดตามกันได้หลังจากพักกันสักครู่ก่อนนะครับ การอุปสมบทของชายไทยนั้น โบราณท่านถือว่าเป็นการแสดงถึงการกตัญญูรู้คุณต่อบุพการี และเมื่อหลวงพ่อแปลกท่านได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุสงฆ์แล้วท่านก็เริ่มที่จะเข้าสู่การศึกษาธรรมะอย่างแท้จริง หลวงพ่อแปลกท่านมุ่งเน้นถึงความต้องการที่จะเข้าหาแก่นแท้ของพระพุทธศาสนา ต้องการความเข้าใจ และในที่สุด ท่านก็ต้องการจะเข้าถึงการปฏิบัติ เมื่อท่านปฏิบัติแล้ว ท่านจึงเห็นว่าสิ่งหนึ่งที่จะทำให้พุทธศาสนานั้นสามารถดำรงอยู่ได้สู่ลูกหลานนั่นก็คือ จะต้องมีสถานที่ประกอบพิธีกรรม ซึ่งนั่นก็คือวัดนั่นเอง เพราะเมื่อหลวงพ่อแปลกท่านเป็นพระภิกษุสงฆ์แล้วท่านก็ไม่เคยลืมสถานที่อันเป็นบ้านเกิดของท่าน โดยหลวงพ่อแปลกท่านเดินทางกลับมาจำพรรษาที่วัดลำน้ำ ซึ่งขณะนั้นเป็นเพียงสำนักสงฆ์ที่ไม่มีถาวรวัตถุใดๆมากมาย มีเพียงศาลาที่ใช้ประกอบพิธีหลังเก่าๆที่หลังคาก็รั่ว เมื่อครั้งใดฝนตกก็ต้องหลบฝนกัน เมื่อท่านคิดได้เช่นนั้น หลวงพ่อแปลกท่านก็พยายามหาวิธีที่จะสร้างวัด โดยในสมัยนั้นวิธีที่จะสร้างได้ก็ต้องรวบรวมกำลังศรัทธาซึ่งชาวบ้านในสมัยนั้นก็ไม่ค่อยจะมีปัจจัยกันมากมายนัก แต่กำลังศรัทธาด้วยแรงกายและจิตใจที่มีมากอยู่แล้ว ชาวบ้านแทบทุกครัวเรือนในละแวกนั้น จึงตกลงใจกันที่จะบริจาคข้าวในนาให้แก่ทางวัด เพื่อให้วัดได้มีข้าว แล้วก็เอาข้าวเหล่านั้นมาเป็นค่าแรง ในการที่จะจ้างคนงานที่จะมาช่วยกันสร้างวัด ซึ่งขณะนั้นค่าแรงคนงานก่อสร้างก็ตกเพียงวันละ50 สตางค์เท่านั้น เมื่อหลวงพ่อแปลกท่านเริ่มมีความหวังในการจ้างแรงงานคนแล้ว อุปกรณ์ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งในการก่อสร้างก็คือไม้ ท่านจึงจำเป็นที่จะต้องการใช้ไม้ ซึ่งย้อนหลังไปในยุคนั้นการที่จะหาซื้อไม้นั้นหายาก ไม่มีร้านค้าขายไม้อย่างเช่นปัจจุบันนี้ แม้ว่าป่าไม้ยังคงอุดมสมบูรณ์ ทางการจะมีการแบ่งเขตให้สามารถตัดไม้ขายได้ แต่ไม้ขนาดที่ท่านต้องการที่จะเอามาก่อสร้างวัดไม่ว่าจะเป็นเสาหรือคานคือต่างๆก็หาได้ยากยิ่งในช่วงนั้น เพราะว่าการซื้อขายทั้งหลายต่างหยุดชะงักเนื่องจากอยู่ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองพอดี หลวงพ่อแปลกท่านจึงต้องเดินทางไปหาไม้มาก่อสร้างวัดให้ได้ ครั้งแรกๆนั้นท่านก็ได้ข่าวว่าแถวแถวจังหวัดกาญจนบุรีนั้นพอที่จะหาไม้ได้ท่านก็เดินทางไปยังจังหวัดกาญจนบุรี พอดีไปเจอกับกำนันหง ก็ได้รับการช่วยเหลือเป็นอย่างดีแต่พอเข้าพรรษาท่านก็ต้องกลับวัดลำน้ำจำพรรษาอยู่ก่อน พอได้ไม้มาสร้างกุฏิแต่ก็ยังไม่มีหลังคา ต้องอาศัยเป็นเพิงหลบฝนไปชั่วคราวก่อน แต่ท่านก็ไม่ย่อท้อพอออกพรรษาท่านก็เข้าป่าไปหาไม้อีก ได้ข่าวมาว่าแถวจังหวัดพิษณุโลก มีไม้ท่านก็เดินทางโดยการโดยสารเรือแดง ซึ่งในสมัยนั้นใช้เวลาการเดินทางบนเรือทั้งหมด10 วัน 10 คืน
พ. ศ. 77ก็เริ่มปั้นอิฐสร้างโบสถ์
จนมาถึงที่พิษณุโลกด้วยความประสงค์แค่หาไม้ไปสร้างวัดก็พอได้ไม้มาบ้าง
หลังเก่าไม่ใช่หลังปัจจุบันนี้ ระยะนั้นก็ทำควบคู่ไปเกี่ยวกับศาลาการประเรียนก็ไม่มีที่อยู่ที่อาศัยจำเป็นจะต้องทำอย่างยิ่ง ศาลาการเรียนการประเรียนก็ผุพังมาทำมาดูอยู่ไม่ทำบุญก็ไม่ต้องย้ายกันอยู่ที่บางทีฝนตกมานี่ต้องหลบเลี่ยงกันไป ไม่ได้อยู่เป็นที่นอนที่แน่นอนได้ นั่นในนั้นอาตมาเองก็ จำพรรษาปีหนึ่งแล้วพอออกพรรษาแล้วก็เข้าป่าหาไม้ ตอนที่ระยะหาไม้บ้าง หาดูประวัติที่ทำนั่นบ้างก็ได้ ไปสืบทราบว่าที่ บ้านใหม่ ตำบลอำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีว่ามีไม้ พอจะใช้ในการก่อสร้างได้ก็ไปติดต่อไม้ ที่บ้านกำนันหง กำนันหงเนี่ยเป็นคนสำคัญอันหนึ่งที่หมู่บ้านนั้นเป็นกำนันแต่ว่าเป็นคนจีนนอก ที่นั่นเป็นกำนันมา3 ชั่วอายุคน ตั้งแต่กำนันหงกำนันจิวลูกชายชื่อกำนันบับ3 คนที่กันนี้ทำเรื่องการบุญการกุศลชอบ น่าจะมาไปติดต่อเรื่องคือของบทสร้างหลังเก่า ตั้งแต่ เริ่มสร้างมาตั้งแต่พ.ศ. 77ไปพักที่นั่นก็กำนันหงนี่แกคนชอบทางวัดทางพระชอบปฏิบัติเจอพระต้องเข้าไปหาส่วนมาก สมัยนั้นอาตมาได้ยินแต่ชื่อยังไม่พบว่า หลวงปู่ยิ้มองค์ไหนได้ยินแต่ชื่อ คงจะไม่ทันแต่ว่ากำนันหงก็ยังทันอยู่แกเคยไปตาม แล้วจะเล่าให้ฟังให้อาตมาฟังว่า หลวงพ่อยิ้ม แกชอบ อยากให้คนได้ศึกษาธรรมะธรรมโมเพื่อจะได้ ให้พุทธศาสนารุ่งเรืองแกก็พยายามเจอพระนี่ต้องนิมนต์ ถ้ามีเครื่องถวาย เป็นน้ำปานะเป็นอะไรก็ยินดีแกชอบสังวาสมาก และอาจจะมาไปกับทายกของวัดไปติดต่อเรื่องคือโบสถ์หลังนี้เนี่ยไปติดต่อที่นั่นก็รับทำ ส่งมาถึงบ้านโป่ง ราคาต้นละ35 บาท สมัยนั้นของยังถูกไม่แพงถูกมาก โบสถ์สร้างหลังหนึ่งไม่กี่พันน้อย สร้างมาตั้งแต่เริ่มพ.ศ. 77นี่ปั้นอิฐด้วยทำด้วยทำงานด้วยมายกเอาพ.ศ. 79 2 ปีนี่ทำไม่น่าเชื่อว่าจะแล้วได้ แล้วก็ไม่เคยนึกว่าจะทำได้อย่างนั้น แต่ว่าทำเป็นของไม่ประณีตทำมาเรียกว่าใช้ได้ไม่ได้ฉาบปูนฉาบอะไรแต่ละฉาบจากข้างนอกไว้ปูน ใช้ปูนเก่าสีก็ทาเป็นแค่จั่วหน้าบันนี่เท่านั้นเองนอกนั้นไม่ได้ใช้ทาเลย ทั้งหลัง และเกี่ยวกับว่าความอัตคัดของประชาชนด้วย คือหาวิธีที่จะช่วยกันสร้างหลายๆอย่าง ไปบอกบุญ ไปบอกมาปีแล้วก็ยังไม่ได้เท่าไหร่อีกปีก็ยังไม่ได้เท่าไหร่ เลยต้องเปลี่ยนวิธีการใหม่ บอกว่าเราชาวนาขอช่วยบริจาคที่คนละ1 ไร่ได้ไหมข้าวเก็บเกี่ยวมาแล้วมาส่งให้วัด วัดจะได้เป็นกำลังก่อสร้างไปตกลงได้ ได้ไปเน้นได้ข้าว10 กว่าเกวียน ก็ได้พอสมควรอยู่ หลังจากนั้นมาก็ถ้าส่วนมากในโบสถ์หลังนั้นใช้แรงงานคนมากจ้างเขามาเท่าไหร่จ้างแต่คนก่ออิฐ ก่ออิฐสมัยนั้นช่างชั้นหนึ่งก่ออิฐวันละ1 บาท พวกจับกลางนี่ประมาณในเรา50 ตังค์วันหนึ่ง
เอาละครับจะเห็นได้ว่าความยากลำบากในการก่อสร้างวัดสักวัดหนึ่งในสมัยนั้นยากเย็นแสนเข็ญอย่างไรบ้าง
ทีนี้เรื่องของกำนันเนี่ย ผูกพันไปเกี่ยวกับว่า หลวงพ่อที่วัดหนองบัว
อีกสักครู่
เพราะว่า
เรามาติดตามกันต่อครับว่าท่านจะสร้างวัดได้อย่างไร
ท่านมีชื่อเสียงในแม่น้ำแม่กลองนี้ และอาตมา
หลวงพ่อแปลกท่านมีความตั้งใจที่จะสร้างวัดที่มีบุญคุณกับท่านมาตั้งแต่เด็ก ให้สำเร็จ ท่านต้องเดินทางจากจังหวัดหนึ่งไปยังจังหวัดหนึ่งทุกๆช่วงเวลาออกพรรษาเพื่อไปหาไม้มาสร้างวัดทั้งจังหวัดพิษณุโลกกาญจนบุรีสุพรรณบุรีเพชรบุรีไปจนถึงชุมพร ไม้ที่ได้มาจากแต่ละแห่งนั้นถูกรวบรวมมาก่อสร้างเป็นวัดลำน้ำ โดยครั้งแรกนั้นหลวงพ่อแปลกท่านเล่าให้ฟังว่าท่านได้เริ่มสร้างกุฏิและศาลาการเปรียญ ผ่านไปเข้าสู่พรรษาที่3ท่านก็ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นเจ้าอาวาสวัดลำน้ำแห่งนี้ โดยครั้งกระนั้นท่านกำลังพยายามสร้างโบสถ์ และด้วยความวิริยะอุตสาหะหลวงพ่อแปลกท่านก็สามารถสร้างโบสถ์หลังแรกของวัดลำน้ำได้สำเร็จเมื่อปีพ.ศ.
2480 โดยหลวงพ่อแปลกท่านยังบอกว่าครั้งนั้นโบสถ์เสร็จแต่ยังไม่ค่อยสวยงามนัก เนื่องจากมีการฉาบปูนก็เป็นปูนกาว และฉาบเฉพาะด้านนอกเท่านั้น ด้านในยังไม่ได้ฉาบ เนื่องจากอุปกรณ์และปัจจัยต่างๆในช่วงนั้นดูขาดแคลนไปหมด แต่ในที่สุดจากวันเวลาผ่านมาจนกระทั่งทุกวันนี้ เมื่อความตั้งใจจริงอย่างอุตสาหะของหลวงพ่อแปลกท่านได้บรรลุมาจนถึงบั้นปลาย
ครับหลวงปู่มาเป็นเจ้าอาวาสวัดนี้ตั้งแต่พ.ศ.อะไรครับ
แล้วก่อนพศนี่จะจำไม่ได้ประมาณเอาสัก77อีก3 ปี
80
80
ครับ
ครับถ้าจำจำนวนมีได้5แล้วครับจะทำได้ตอนนั้นที่อาตมาเขาให้เนี่ยอาตมาไม่อยู่แล้วว่าจะไม่อยากได้ว่าไม่ได้ศึกษาอะไรมากมายนะของนั้นนะ ถ้าบอกไม่ได้ต้องไปดูแลต้องไปช่วยกันเอาก็ช่วยกันไปอย่างนั้นว่างั้น แล้วอาตมาเองก็บวชแล้วก็ทางโยมลุงก็บอกว่า เมื่อที่จะไปอยู่ทางโพธาราม โยมลุงก็บอกว่าอยู่ไม่กี่วันอยู่ที่นี่ก็ได้เอาอยู่ที่นี่ก็อยู่ที่นี่แต่ว่าโดยมากเขาญาติกันไปบวชข้างโน้นแล้วไปอยู่ที่โน้น โยมป้าคนใหญ่หมดนะอุปการะไม่มีบุตร พระไปบวชกี่องค์คือองค์รับหมด
ช่วงที่บวชนั้น หลวงปู่ได้ปฏิสังขรณ์หรือว่าได้สร้างอะไรเป็นครั้งแรกครับ
เริ่มสร้างแต่กุฏิ เขาทำไม่มันยังไม่ค่อยสมบูรณ์หลังคายังไม่ในด้านแล้วก็ไม้พวกข้างบนยังไม่ได้ปรุง ก็เริ่มทำตั้งแต่นั้นเรื่อยๆมา ถึงปีมันก็ไปถึงปีก็ไปจนทีว่ากลับมาก็ในวัน14 ค่ำ13 ค่ำ
วัดลำน้ำในปัจจุบันจึงแลดูงดงาม ควรค่าแก่การเป็นศาสนสถานอย่างแท้จริง ภายใต้การดูแลปกครองของหลวงพ่อแปลก ซึ่งเป็นเสมือนร่มโพร่มไทรของบรรดาสาธุชนทั้งหลายที่ต่างเดินทางมาพึ่งบารมีจากท่านอย่างไม่ขาดสาย แม้ปัจจุบันนี้ภารกิจของท่าน ยังมีอยู่มากมายไม่เคยส่างซาแต่ท่านก็ไม่เคยปฏิเสธที่จะสร้างสรรค์สาธารณประโยชน์หรือแม้แต่การทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา ซึ่งท่านมักจะเอ่ยถึงคติธรรมประจำใจให้แก่ลูกศิษย์ลูกหาให้ยึดมั่นถือมั่นให้ปฏิบัติความดี และที่สำคัญต้องรู้สึกสงสารตัวเอง แต่อย่าเห็นแก่เหน็ดแก่เหนื่อยเพราะจะทำให้เกิดความท้อถอยไม่ก้าวหน้า สิ่งใดที่ยังไม่ได้ลงมือทำ ก็อย่าเพิ่งคิดว่าทำไม่ได้ให้ทำเสียก่อนสู้เสียก่อน คนเราไม่ว่าจะเกิดเป็นเพศไหนชาติไหนก็ตามขอให้มีความขยันในการทำมาหากิน จะต้องเกิดความสุขแก่ชีวิตในบั้นปลายจนได้
คือยึดมั่นถือมั่นต้องการในคนเราเรามีจิตใจปฏิบัติความดีไว้ให้กับตัวของเราเอง ต้องสงสารตัวเราเองเราไปทำอะไรลำบากคุณงามความดีมีบ้างไหมนี่ต้องทบทวนดูนะเราทำนี่เป็นประโยชน์ส่วนตัวส่วนรวมบ้างไหม เนี่ยเราควรจะได้ความนึกความคิด และอีกประการหนึ่งที่เราทำไปเนี่ยอย่าไปเห็นกับความเหน็ดเหนื่อยเมื่อไปเห็นเขาอย่างนี้เราทำอะไรไม่ได้หรอกท้อถอย ถอยหลังเรียกงั้นไม่เดินหน้า ก่อนที่เราจะไม่ได้ลงมือทำอะไรเราปฏิเสธแล้วอย่างนี้ไม่ได้ หลักอันนี้ใช้ไม่ได้ เราต้องลองทำให้มันประสบการณ์ให้มันแน่นอนทำได้ไหมถ้าอย่างนี้ไปพูดแล้วเชื่อถ้ายังไม่ลงมือทำอย่างนี้พวกบอกเรายังไม่เชื่อ ความเป็นจริงต้องรู้ว่าของเนี่ยคนเราเนี่ยทุกคนทำไม่ได้อย่างหนึ่งอย่างใดก็ต้องทำได้อย่างหนึ่ง
ครับแล้วธรรมะที่หลวงปู่มอบให้กับพวกสานุศิษย์ที่มากราบไหว้หรือว่าหลวงปู่ได้บวชให้นี่ครับหลวงปู่ให้ธรรมะอะไรกับเขาเหล่านั้น
คนเราเนี่ยพูดจำส่วนแล้วจะไป อยู่ในเพศไหนก็ตาม ขอให้เป็นคนขยันทำมาหากินเนี่ยมีความสุขต้องไม่ต้องไปเรียกมันดอกความสุขมันเข้ามาเอง เรียกเขายังไงว่าความสุขภาวนาไปเท่าไรสัก3 วัน 3 คืนมันก็ยังไม่สำเร็จมันสำเร็จการปฏิบัติ มันปฏิบัติเนี่ยเราทำได้หลายอย่างยืนเดินนั่งนอนเนี่ย ไม่ใช่จะต้องเลือกเวลาเลือกกันแดดร้อนๆก็ทำได้ แดดร้อนๆเราไปทำในร่มมันเป็นไรแดดเผาไปที่อื่นเราไม่ถูก เวลาแดดร่มเราเข้าที่ สงบที่เย็นๆที่นั่นออกไปหางานที่ข้างนอกที่ร้อนๆฝนตกก็ทำในร่ม แดดออกอย่างนี้เราก็ทำในร่มหาวิธีงานทำในร่มนะ ฉันยังยออยู่คนจีนเขาอย่างนึงเขาทำอ๋อนี่งานเขาอย่างนี้ไปประสบการณ์มาแล้วต้องจำเอาไว้บ้างไว้มากก็น้อยเอาไปใช้ให้มันเป็นประโยชน์ นี่อันนี้เป็นหลักธรรมของคนเราที่ควรจะมีไว้
และในโอกาสอันดีนี้เอง รายการเปิดบันทึกตำนาน ขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย มาร่วมกันรับฟังพรอันเป็นสิริมงคลชัยแห่งชีวิต จากพระเกจิอาจารย์ที่น่าเลื่อมใสศรัทธาแห่งยุคนี้ หลวงพ่อแปลกแห่งวัดลำน้ำ ตำบลดอนใหญ่ จังหวัดราชบุรี
ครับสุดท้ายนี้ผมก็ขอกราบ หลวงปู่ ขอให้หลวงปู่ให้พรท่านผู้ชมที่กำลังชมรายการเปิดบันทึกตำนานช่อง 5 อยู่เวลานี้
เจริญพร อาตมาภาพขออนุโมทนาบุญกุศลทั้งหลายที่อาตมาได้บำเพ็ญมาแล้ว ขอแผ่ บุญกุศลอันนี้ให้ทั่วไปขอให้ท่านทั้งหลายมีความสุขความเจริญธรรมาค้าขึ้นให้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีมั่งมีเงินทองสิ่งใดที่ท่านปรารถนาขอให้สิ่งนั้นผ่านสำเร็จสมความปรารถนาทุกประการเทอญ